สวัสดีครับมาพบกับ KruHman บันเทิงกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับ วันนี้นะครับนะผมก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับนะที่ผมนั้นไม่ยอมแพ้นะครับนะไม่ยอมแพ้ในเรื่องอะไรนี่ครับทุกคนครับนะตอนนี้เราอยู่กันที่ ไอ ดี สามนะครับนะ แล้วก็มีตั๋วอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนะก่อนหน้านี้ผมได้สุ่มนอกรอบไปแล้วบ้างนะครับนะแล้วก็มันยังเหลืออยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยครับนะตอนนี้ซัดหมดนะเออ ไอ ดี สามนะตอนนี้อยู่ที่ ไอ ดี สามนะครับมีอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดใบครับสี่รอบไปเพื่อนๆครับนะสี่รอบเท่านั้นห้า สี่ ยี่สิบโคตรมืดนะครับนะออกมาเลยตัวดีๆนะครับไม่มีทั้งนั้นเลยเช่นมูลกับปะนะอ่าอะไรนะเอ่อบอสมืดบราวช้างนะครับโคนิสรถไม่มีสักตัว ไอ ดี นี้นะครับนะดังนั้นออกมาได้หมดครับที่ผมเอ่ยมานะครับนะ ตัวดีๆตัวที่เป็นเมตาอยู่นะครับโอเคครับเริ่มลั่นกันเลยนะครับแค่เพียงสี่รอบเท่านั้น มารอบแรกมาลุ้นกันครับ ออกมาเลยครับนะเวดี้ออกมาโอ้โห มาเลยครับนะรอบแรกมูลหุ่นไล่กา ไอ ดี นี้ยังไม่มีเหมือนกันนะครับนะ โอเคนะครับไปดูกันต่อนะครับว่ารอบที่สองจะ ได้เฮอีกจะได้เฮอีกหรือเปล่านะครับ รอบที่สองครับ มาโอ้โห นักโต้คลื่นบราวเจ็ดดาวนะครับไปนะครับนะเรามีอยู่อีกสองครั้งนะสองครั้งที่เป็นตอนนี้ผมจะหมุนมาที่หมุนกับปะนะครับนะหมุนตัวนี้เหมาะกับ ไอ ดี สามของผมมากทำไมครับรู้ไหม ก็เพราะว่าหนึ่งเลยยังไม่มี <laughs> เออสองบอสมืดก็เช่นเดียวกันยังไม่มีและที่สำคัญสองตัวนี้ใช้แร่น้อยทั้งนั้นเลยนะครับนะเกียร์ไม่ค่อยมีด้วยออก มาแต่ไม่เป็นไร นะครับนะ เป็ดน้อยเจ็ดดาวนะครับนะเรือเป็ด ที่สำคัญนะครับนะถึงแม้เกียร์จะไม่มีก็เอาตัวมาก่อนนะครับเกียร์ คริสต์มาสเกียร์นู่นเกียร์นี่เกียร์นั่นพอจะสลงสลับกันได้หมดนะครับนะ รอบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้นะครับนี่ครับเขาเรียกว่าความโลภเพื่อนๆครับนะเรายมเราแม็กไปแล้วนะครับแล้วก็มีเหลืออยู่ในคลังหนึ่งตัว ก็โอเคนะครับหมุนไปที่หมุนกับป่าแล้วนะครับบอลมืดก็แล้วไม่ออกนู่นนี่นั่นก็ไม่ออกส่วนบาวช้างผมขอเลื่อนนะเลื่อนผ่านเพราะว่ามันได้หนักเกินไปนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ มาโคนี่สล็อตก็แล้วกันนะครับนะ ไอ ดี นี้ยังไม่มีเลยและก็ทั้งสาม ไอ ดี ของผมก็ยังไม่เคยมีนะครับโอเคสองตัวนี้ตัวไหนก็ได้โคนี่สล็อตแล้วก็เจมมืดเรามาอยู่ใกล้ๆกันนะครับออกมาสักตัวนะเจมมืดก็ดีเพราะว่าใช้เล่น้อยนะครับโอเคนะออก มาโอ้โห มัชเมโล่บราวเจ็ดดาว จบกันครับเพื่อนๆครับนะ โคตรมืดปีนี้นะครับนะหน้ามืดเลยครับพูดง่ายๆ ไอ ดี หลักเอ่อพูดผิดนะครับ ไอ ดี สามของผมหน้ามืดครับตอนนี้นะครับ โอ้โหหน้ามืดจริงๆนะครับและเดี๋ยวนะหลังจากที่เราสุ่ม ไอ ดี สาม เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรจะ อืมไปต่อแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเกลี้ยงแล้ว <laughs> นะครับนารูบี้เราจะไม่เตะนะเพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บนะครับแล้วก็ให้มันครบ สามพัน ห้าพัน หรือ เจ็ดพัน นะครับก็คือ หกพันแปดร้อย นั่นเองนะแล้วก็ไปสุ่มเกียร์กันดีกว่านะครับหลังจากนี้ผมจะเล่นแบบนั้นตลอดเลยนะครับทั้งสาม ไอ ดี นะครับนะส่วน ไอ ดี หลักนะครับเราก็วางแผนกันเอาไว้แล้วว่านะครับ เจ็ดพัน เท่านั้นไม่มีแล้ว สามพัน ห้าพัน นะครับ ก็โอเคนะ ไอ ดี สอง เดี๋ยวเอาไว้ท้ายสุดนะครับเพื่อนๆเราจะไปดูที่ ไอ ดี หลักกันก่อนนะครับโอเคครับไป ดูกันที่ ไอ ดี หลักครับ โอเคนะครับก็มาต่อกันที่ ไอ ดี หลักนะครับนะตอนนี้เราเข้านะเข้าเกมเป็นตัวกันบินนะครับตัวนี้นะในเดือนมกราคมตัวใหม่เนี่ยร่างเก้าดาวนะครับ ดูนะว่าจะโชคดีหรือเปล่านะครับนะในการเข้าเกมแบบนี้นะครับ ไอ ดี หลักก็มีนอกรอบไปบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอดใจไม่อยู่นะครับนะแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็คาดหวังนะครับหนึ่งเลยก็คือมูลกับปะนะครับสองก็คือโคนี่สล็อตนะครับที่นะพูดได้ง่ายว่า เปิดมาทุกรอบเลยนะโคนี่สล็อตที่เขามาให้เปิดนะครับก็ไม่ออกสักทีไอดีหลักนะครับ นะก็นะมูลกับปะก็ทุ่มเทไปเยอะเหมือนกันนะครับในเดือนที่มันมาตอนนั้นโอเคไม่รอช้านะ เรามีอยู่แปดสิบห้าใบเมื่อตะกี้นะครับนะรอบแรกมาดูกันครับเพื่อนๆครับ ออกมาโอ้โห นะครับ นะต่อไม้ เออนะครับนะ คือเปิดรอบแรกเจอต่อไม้เนี่ยเศร้านะใช้คำว่าเศร้านะครับเพราะว่ามันบ่งบอกว่ามันเจอของไม่ค่อยดีแล้วครับต่อไม้ <laughs> นะเจอต่อพูดง่ายๆนะเออมาเรานะครับขยับมาที่ร่างโคนี่สล็อตนะครับนะตามที่เราคาดหวังเอาไว้ดูนะครับรอบสองมาโอ้โห คือเกือบตกใจนะเพราะว่าหน้าตาของไอ้บราวตัวนี้นี่มันเออนะ นะครับ มันเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าเห็นแวบแรกเนี่ยก็ตกใจเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ขึ้นธาตุมืดรอบสามครับ ไปโอ้อาจารย์โคนี่ฟองสบู่ นะครับ เออนะครับโอเคเรายังไม่ยอมแพ้นะครับนะแต่ว่ายังไงก็เราผมก็จะดูเชิงเหมือนกันนะครับนะว่า เรทการออกตอนนี้เนี่ยนะรอบนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับถ้าออกดีผมก็จะไปต่อถ้าไม่ออกนะครับผมก็จะเบรกเอาไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวรอนะครับนะเออของอยู่ในมือเนี่ยมันไม่เสียหายนะครับนะ อ่าเปิดตอนไหนก็ได้แต่ถ้ามันหมดแล้วเราทำได้อย่างเดียวครับนั่นก็คือนั่งดูคนอื่นก็เปิดนะครับนะเออเอาโอเคนะครับเราหมุนที่ตัวไหนดีตอนนี้บอดมืดเหรออืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะบราวช้างดีกว่านะเพื่อที่จะ เอาพรนะครับนะเพราะว่าบราวช้างของเราก็ไอดีหลักนี้นะครับก็อะไรนะแม็กไปแล้วแต่ก็ไม่เอาดีกว่านะครับมามูลกระปะดีกว่าตัวนี้แหละที่ผมต้องการมีอยู่แค่ ไอ ดี เดียวนั่นคือ ไอ ดี สองครับมันช่วยได้จริงๆ ไอ ดี หลักก็อยากได้ครับเพื่อนๆครับออกมาโอ้ยเมอรี่ เอ๊ นะครับ ดูท่าแล้วเนี่ยมันไม่ดีเลยรอบนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผม สักอีกรอบเดียวก็พอแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวขอออกไปตั้งหลักก่อนนะนะครับ อ่าตั้งหลักก่อนนะครับรอบเดียวพอเดี๋ยวลุ้น รอบสุดท้ายเออนะครับตั้งหลักก่อนนะครับดูท่าไม่ค่อยดีออกมาโอ้โห โกนี่แม่มดน้อยเห็นไหมครับผมว่าแล้วเชียวอาการแบบนี้นะครับนะคือเกม Line Rangers เนี่ยมาดูนะบางคนเขาก็ อะไรก็เรียกว่าเติมเยอะนะเขาก็จัดไปเลยโดยไม่สนใจใยดีอะไรว่าเรทการออกจะเป็นอย่างไรแต่เราเนี่ยมันสายฟรีหรือนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเติมก็การ์ดเรนเจอร์พิเศษอย่างเดียวนะทั้งเดือนลากยาวหรือบางเดือนก็ไม่เติมนะครับเราจะไปตามเขาได้อย่างไรล่ะนะครับตัวที่สุ่มมาผมก็เอาให้คุ้มค่าที่สุดส่วนรูบี้นั้นเอาไว้เปิดเกียร์อย่างเดียวครับนี่คือแผนที่ผมวางเอาไว้นะครับนะเออโอเคนะตอนนี้ผมออกมาตั้งหลักแล้วนะครับเดี๋ยวผมค่อยเข้าใหม่ค่อยเข้ามาใหม่อีกรอบนะครับเพื่อนๆครับ นะครับก็มาต่อกันที่ ไอ ดี หลักนะครับนะตะกี้ผมออกจากเกมไปเพราะว่า นะดูท่าแล้วนะครับเรทการออกไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ นะตอนนี้นะผมก็ไปทำภารกิจสักพักนะครับนะแล้วก็ผมก็เข้าเกมมาใหม่อีกรอบนะครับเพื่อนๆครับ มาดูกันครับรอบนี้ผมเข้าเกมเป็นตัวนั้นนะมูลเมื่อตะกี้นะครับเป็นร่างอันตรานะครับ นะ เรานะครับตอนนี้เหรอนี่ครับดูครับอ่าบราวยมของผมครับ ผมปั้นเก้าดาวไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆครับนะอี นะครับจากคลิปก่อนที่ผมเปิดได้นะครับ และผมก็ใส่เกียร์ดังนี้นะครับนะเกียร์มันก็มี อ่าประมาณนี้นะมันก็ไม่ใช่ของสายพลังทั้งหมดนะครับ ก็โอเคนะลดแรกสามจุดไปเลยนะครับพลังชีวิตจุดเดียวแล้วก็โดนแน่นอนเพื่อที่จะให้เขานั้นใบนะให้ใบอย่างเดียวเลยครับนะแล้วก็ผมก็อัดศักยภาพไปนะครับเพราะว่าชอบมากๆตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่มาแรกๆแล้วแต่ว่า ไม่ได้ครับทุ่มเท โอ้โห หมดหน้าตักรอบนั้นนะครับทั้งตัวแล้วก็รูบี้นะครับในส่วนของไอดีหลักเอก็ไม่ได้ในส่วนของบราวยมนะครับนะไปไปได้แค่ห้าตัวสิบตัวของนะไอดีสามนะครับนะเวลามันจะออกมันออกง่ายนะครับนะแต่เวลามันจะไม่ออกทุ่มเทแค่ไหนมันก็ ไม่ออกนะครับขูดเลือดมันขูดเลือดขูดเนื้อแน่นอนนะครับโอเคครับไม่รอช้านะอย่าไปพูดเยอะนะครับนะนั่นเป็นเรื่องของอดีตนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันและอนาคตนะครับ ไปนะครับเรามีกันอยู่แค่หกสิบตัวก็คือหกสิบสาม หกสิบตัวนะครับ เราไม่จัดหมดนะเพื่อนๆครับมานี่ตอนนี้เรา มานะครับลากมาที่ อะไรเขาเรียกว่ามูลกระปะนะครับ นะเราก็จะไม่จัดหมดเหมือนกันนะครับนะเออนะครับนะ ขอยั้งเอาไว้เพื่อโคลาโบบ้างเล็กน้อยโอ้โห เออนะครับอันนี้เหรออืม เออนะครับ มีเกือบหมดแล้วครับแต่ว่า โคนี่สล็อตผมยังไม่มีไปเราไม่ต้องยกเลิกดูสิ โคนี่สล็อตผมยังไม่มีแต่ผมก็อยากมีเหมือนคนอื่นเขานะครับกบไฮเปอร์พร้อม นะยี่สิบตัวโอ้โหหันกะลาสีเรือ เพื่อนๆครับ อย่าหาว่าผมขี้งกเลยนะถ้าเกิดว่าดูเรทแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับผมก็จะเหมือนเดิมนะ ออกก่อนตอนนี้ไปสองรอบแล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับมั่วตัวไปหมดนะครับไม่รู้ออกตัวอะไรเข้าเกมก็คิดว่าตัวนั้นน่าจะดีก็เข้ามาตามนั้นแล้วนะครับเพราะว่าตอนรอบที่แสงมาเนี่ยเข้าเกมเป็นตัวนั้นนะครับนะ ไอ ดี สองจัดไป นะครับยี่สิบ ตัวยี่สิบห้าตัวเนี่ยสองตัวเลยนะครับโอเค เราก็ต้องศรัทธาบ้างแล้ววะนะเออนะครับไม่ใช่ว่านะครับ อืมจะบอกว่ามันไม่ออกอย่างเดียวต้องออกแล้วล่ะ โอ้โหย มงอัปลักษณ์ ไปไปกันต่อเราเพิ่ง มาได้แค่นี้คนอื่นเขาหมดมากกว่าเราอีกนะครับเราเก็บกันใหม่ได้มานะครับแต่ตอนนี้นะครับนะผมมีความสุขกับการเล่นบราวยมมากๆเลยนะครับเป็นตัวที่ผมรอคอยนะออกมา โอ้โหจิจิ นะเป็นตัวที่ผมรอคอยตั้งแต่ตอนแรกที่ออกมานะครับแต่ว่าไม่ออกให้ผมมาเล่นเลยนะครับ ไอ้ที่หลักเกียร์พร้อมครับออกมา โอ้โห ขออีกรอบเดียวแล้วนะครับตอนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ อืมผมไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะครับ <coughs> ขออภัยครับเพื่อนๆครับ โอ้โห นี่ไอ้นี่กรี๊ดมากเกินนะไม่ใช่กรี๊ดเพราะว่าได้นะ กรี๊ดเพราะว่าโวยวายให้ จี เอ็ม มันได้ยินว่าผมอยากได้ตัวไหน <laughs> แต่นะครับไม่มาตามใจหวังเลยนะครับโคนี่สล็อตคอสลอ คอสลอ คอสลอ คอสลอและคอสลอไปอีโคนี่สล็อต โอเคมากันเลยมากันเลยโอเคผ่อนคลายเลยครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วผ่อนคลายหมายความว่าเอาเท่านี้เลยครับไป โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็จัดไปอีกสามสิบตัวนะครับ นะ จะพูดยังไงดีครับไม่ได้เออไม่ได้อะไรเลย เออ พอแล้วครับนะไอในส่วนของ ไอ ดี หลัก ผมก็จะเก็บกักตุนนะเก็บกักตุนเอาไว้เพื่อที่จะไป โคลาโบกันบ้างนั่นแหละนะครับ ก็นี่คือทีมที่ผมเล่นอยู่นะ นะเพื่อนๆครับเนี่ยคือทีมของผมผมเนี่ยลองถอดอาควอออกแล้วนะครับนะโดยสลับเกียร์ให้บราวยมทั้งหมดเลย มันไม่ได้จริงๆมันไม่ไหวจริงๆนะครับเมื่อเราถอดอาควอในทีมของผมนะทีมคนอื่นเนี่ยใส่อาควอมาอาจจะ อาจจะไม่ได้เรื่องก็ได้แต่ทีมของผมถอดอาควอปุ๊บโอ้โห หลุดไปป่าเลยครับเพื่อนๆครับนะตอนนี้นะครับนะผมตัดแร่สี่ตัวนะหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่โอ้ เราตัดแร่มาเล่นคู่กับหยุดห้าครับหยุดห้าหนึ่ง หยุดห้าสองหยุดห้าสามหยุดห้าสี่หยุดห้าห้า หยุดห้าเนี่ยห้าตัวนะครับตัดแร่นะก็คือแร่หนึ่งเนี่ยสี่ ผ่านแล้วครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเอาเท่านี้ก็ได้นะถ้า จี เอ็ม ไม่ให้ผมผมก็อยู่ที่ อ่าเพชรหนึ่งหรือบางสัปดาห์ก็ขึ้นไปมาร์ทสามก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากโอเคนะเดี๋ยวเรานะครับจะไปต่อกันที่ ไอ ดี สอง สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เรามาต่อกันที่ ไอ ดี สอง นะครับเป็น ไอ ดี สุดท้ายของวันนี้นะครับนะ ก็เราจะสุ่มไม่เยอะนะครับในส่วนของ ไอ ดี สอง นี้ทำไมนะครับนะทำไมต้องสุ่มไม่เยอะด้วยก็เพราะว่านะครับ ไอ ดี สอง นั้นเนี่ยครับนี่ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ มันพร้อมแล้วครับนะจากที่ผมก็ไปได้นะครับรอบแสงที่ผ่านมาเนี่ยได้ติดๆกันเลยสองตัวนั่นก็คือบราวไกรทองกับ อาเซลลี่ไอดอลก็คือ นะตัวที่สามารถเล่นได้ทั้งสองตัวเลยครับนะสุ่มไปแค่ยี่สิบห้าตัวยี่สิบตัวสามสิบตัวตรงนั้นเลยครับมาเลยทั้งสองตัวติดๆไล่เลี่ยกันนะครับนะห่างกันแค่สิบตัวเท่านั้น อ่าผมก็ปั้นขึ้นมาเล่น Hyper Max ในส่วนของตัวนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของเซลลี่ไอดอลก็ยังไม่ได้ปั้นใดๆนะครับนะ ก็ถือว่าช่วยทีมได้ดีนะครับนะผมก็ นะเออนะครับชั่งน้ำหนักว่าตัวไหนนั้นนะครับมีความอ่าที่สามารถมีทักษะที่สามารถช่วยทีมได้ผมก็นะจิ้มมาที่ตัวนี้นะครับนะบราวไกรทองโอเคนะครับนะธาตุมืดผมบาวช้างผมก็แม็กไปแล้วนะครับนะผมก็ อ่าลองทีมไปเรื่อยๆนะเอาขึ้นมาเล่นกับคุณกินเกียร์ของคุณกินก็ไม่ไม่ค่อยพร้อมนะแต่ว่าตอนนี้ก็ลดเร่สามจุดไปนะครับแต่ว่าอ่าพลังชีวิตก็มีอยู่แค่ช่องเดียวก็ได้อยู่นะครับนะแล้วก็บอสมืดก็แม็กไปเรียบร้อยนะครับมูลกระปาก็มาแล้วครับ ขาดตัวเดียวนะไป นะตัวที่ผมอยากได้ทั้งสาม ไอ ดี เลยคือโคนี่ซารสนั่นเองนะครับ มานะครับ ผมไม่ รีโดใดๆนะครับเอาโคนี่สล็อตก็ได้หรือ เจมมืดก็ได้ยกเลิกไม่มากก็แล้วกันนะรอบสามจัดไป นะครับนะจัดไป ประมาณห้ารอบพอเอา นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีอยู่เท่านั้นใช่ไหมห้ารอบโคนี่โอ้ยโคนี่จริงๆ <laughs> โคนี่ผ้าคลุมสีชมพูเพื่อนๆครับโอ้ยจัดกวนบาทามากๆเลยนะครับนะไปไม่ยกเลิกก็แล้วกัน โคนี่สล็อตออกมาให้ผมนะสมปรารถนาหน่อยเถิดผมจะไม่ตามล่าคุณแล้วคุณจะได้อยู่อย่างสบายใจออกมา ใส่มอนนะครับอือหือ ไซมอนนักบูเหรอจ๊ะ เออเอาผมเปลี่ยนให้บ้างก็ได้มาที่กับปะอีกสามรอบผมให้อีกสามรอบ นะครับ ผมให้อีกสามรอบนะ กระปะเพื่อเอาอะไรเพื่อเอาพรสวรรค์ไปรอบนี้แหละ นะครับ อืมนะ รอบนี้แหละรอบที่สามนะครับ มาหมุนกระปะออกมาเพื่อรับพรเถิดคุณนะออกมาโอ้โหแปดดาวเหมือนกันนะครับนะ ชุดน้ำแข็งบราวนะครับอุ้ยถือว่าทำท่า ทำท่าดีนะ นะครับโอ้ตัวนี้ก็ยังไม่มายังไม่มีบราวยมออกมาเลย นะครับบราวยมครับออกมา ไอ ดี สองยังไม่มีจ้าเออพูดเพราะๆหน่อยนะครับ มาเลยน้องบราวยมออกมาให้ชื่นใจ โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้นะครับ เออนะครับสุดท้ายแล้วครับเจมืดก็แล้วกันไม่หวังตัวไหนแล้วเอาอืมโคนี่สล็อต มาก็ไม่ ไม่นะเออไม่ไม่คัดค้านใดๆมาได้เลยแต่ว่าผมเอาเจมืดก่อนแล้วกันไป เจมืด เอาไม่พูดแรงก็ได้พูดเบาๆเจมืดเจมืดมาเลยครับเจมืดเจมืดมาเลยครับ มา เลยชุดจบครับตอนนี้ เออเฮ้ยยี่สิบห้าตัวยี่สิบห้าอ่ะห้ารอบที่ผมได้วางเอาไว้ โอ้ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวสุดท้ายไปจบด้วย ใบเหลืองครับโอ้โหจบด้วยใบเหลืองก็ไม่เป็นไรครับนะทั้งสาม ไอ ดี ตอนนี้นะครับนะ ไอ ดี หลักก็เหลือแค่สามสิบตัวเก็บแล้วครับส่วน ไอ ดี สอง ตอนนี้เดี๋ยวลืมแล้วเมื่อกี้นะครับนะอ่าเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตัวนะครับ ไอ ดี นี้กับ ไอ ดี สาม ไม่ได้ไม่ได้เติมอะไรทั้งสิ้นนะดังนั้นนะครับเขาโชคดีไงเขาก็เลยเหลือตัวเยอะนะครับดังนั้นนะครับนะผมจะละในในส่วนของ ไอ ดี สาม ก่อนนะครับก็เกลี้ยงกริบเลยนะครับก็เราจะเริ่มกันใหม่แล้วก็ไปสู่โคลาโบเดือนหน้าจะเก่งไม่เก่งค่อยว่ากันครับแต่เราเตรียมตัวของเราเอาไว้ก่อนนะครับก็สุดท้ายนะครับผมก็ขอสรุปในส่วนของอ่าโคตรมืดนะครับรอบนี้นะ ไอ ดี หลักนะครับนะก็สองรอบคลิปที่แล้วกับคลิปนี้นะครับนะก็ได้ในส่วนของบราวยมทูตไปนะครับ ไอ ดี สอง พูดดีๆหน่อยนะครับก็คือนั่นไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้อะไรเลยในในส่วนของธาตุมืดนะครับแต่ก็มีครบหมดแล้วสามตัวนี้นะครับนะ ส่วน ไอ ดี สาม ได้มาตัวเดียวก็คือมูลหุ่นไล่กานะครับนะก็ยังไม่มีนะครับโอเคไม่เป็นไรครับนะได้แค่นี้มา ไอ ดี สายฟรีนะครับหรือเติมการ์ดเรนเจอร์พิเศษเท่านั้นก็พอแล้วครับ ขอขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่รับชมมาจนกระทั่งถึงตอนนี้อย่าลืมนะครับเพื่อนคนไหนนะครับนะหรือว่าพี่หรือว่าน้องคนไหนที่ยังไม่กดติดตามผมรบกวนนิดนึงนะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับแล้วก็สามารถกดถูกใจได้นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเจกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเล่าเก้าสิบกันได้นะครับว่าเพื่อนๆนั้นพี่ๆน้องๆเริ่มที่จะเก็บต่อแล้วหรือยังนะครับหรือจะเทหน้าตักให้มันหมดเกลี้ยงไปเลยแล้วก็ไปเริ่มต้นกันใหม่เพราะว่าเป็นของนอกกายนะครับนะก็แล้วแต่วิธีคิดของแต่ละคนนะแต่ละ ไอ ดี ในการวางแผนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับนะ สวัสดีครับ